มาปะไอ้หนุ่มแหมแล้วครับผม ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่องครัวไอ้หนุ่มครับผม วันนี้ไอ้หนุ่มจะจัดเมนู แกงผักกาดขม ใส่ปลานิลครับผม เครื่องพริกแกงของเรามีนักครับผม อาหารบ้านๆเมืองๆเรา มีกระเทียมกะปิพริกจินดาสด หอมแดง น้ำปลาร้า แล้วก็ผักชีลาว เอาไปตำเครื่องแกงกันก่อนครับผม พร้อมแล้วไปเลย ให้หนุ่มก็ตำน้ำพริกแกงเรียบร้อยแล้วครับผม ไปตั้งกระทะทำกันเลยครับผม ตั้งกระทะทำกันเลยครับผม ใส่น้ำมันลงไปเลยครับผม นิดหน่อย ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ลงไปเลยครับผม เอาปลาที่เรา โขลกเรียบร้อยใส่ลงไปแล้วครับ ใส่น้ำล้างโคกลงไปเลยครับ เอาตักปลาที่เขาลวนไว้ขึ้นก่อนนะครับผม เพื่อมัน ลวกครับ ตักผักขึ้นไว้ก่อนครับ ตักผักไปก่อนครับผม ต่อไปเอาน้ำใส่เลยครับผม พร้อมแล้วเอาผักกาดลงเลยครับผม ใส่ผักลงไปเลย เราก็แกงให้มันผักเปื่อยๆเลยครับผมเพราะผักกาดขมนี่มันจะอันก้านมันแข็งหน่อยครับผมต้องเอาต้องแกงมึนๆ เพื่อความอร่อยครับผม ผักกาดเฮากับเปื่อยได้ตีแล้วครับผม เอาปลาที่เฮา ลวนไว้ ใส่ลงไปเลยครับ ผักกาดขมเขาต้องแกะเมินๆครับผม ก้านมันแข็ง ถ้ามันเปื่อยมันเหม็นคิวครับเหม็นคิวหรือว่าเหม็นคิวนะครับผม รอสุกอย่างเดียวครับ แกงผักกาดใส่ปลาเฮาก็ ใกล้สุกแล้วครับผม รอมกำครับผม ต่อด้วยผักชีลาวครับผม ตบท้ายด้วยผักชีลาวเลย ใส่เพื่อความหอมครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม เอาไปตั้งโต๊ะกันเลย เรียบร้อยแล้วครับผม แกงผักกาดขมใส่ปลานิลไอ้หนุ่ม อย่าลืมติดตามผลงานไอ้หนุ่มต่อไปนะครับผมว่าไอ้หนุ่มจะทำอย่างฮื้อพอฮื้อกอยแหม อย่าลืมกด ติดตามไว้นะครับผมว่าไอ้หนุ่มจะทำอย่างฮื้อพอฮื้อกอยแหม คลิปหน้า เป็นกำลังใจให้ไอ้หนุ่มทำคลิปต่อไปนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ไอ้หนุ่มตัวนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้หนุ่มช่องน้อยๆคนหนึ่งครับผม วันนี้ไอ้หนุ่มขอตัวลาไปก่อนครับผม กับเมนูแซ่บๆแกงผักกาดขมใส่ปลานิล สวัสดีครับ